นะครับอาจารย์สมศิริ ดรสมศิรินะครับท่านเป็นคนที่เก่งมากดูแลเรื่องการจราจรปัญหาการจราจรของมหาวิทยาลัยมหิดล ข้ามคลองมหาสวัสดิ์ตรงหน้าโรงพยาบาลศาลายาแยกกล้วยไม้เลี้ยวขวาก็จะไปที่อบตศาลายานะครับแยกกล้วยไม้นะครับ รูปแบบที่ห้าจุดที่ห้า บริเวณวัดเทพนิมิตรลานตากฟ้า นะครับก็เพิ่งเกิดอุบัติเหตุเมื่อวันก่อนมาสองวันที่แล้วนะครับ แล้วก็รูปแบบอื่นๆที่ไม่ได้กล่าวในนี้พวกเราหลายๆคนก็บอกเฮ้ยอยู่คลองโยงก็มีอยู่ตรงนั้นก็มีอยู่ตรงนี้ก็มีอยู่หน้าโรงเรียนการจนา หลายๆท่านนะครับจากทุกๆท่านให้พี่น้องประชาชน ทั้งที่อยู่ในพื้นที่อำเภอพุทธมณฑลและผู้ใช้รถใช้ถนนที่ผ่านมาในพื้นที่ของบ้านเราต้นๆให้พวกเราได้ทราบด้วยกันนะครับลำดับแรก
ที่นี่ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับผมสุภสิทธิ์ลี่ดำรงวัฒนากุลนะครับประธานกตตรสภ.พุทธมณฑลนะครับแล้ววันในวันนี้เรามาพร้อมกับคณะกรรมการ ทั้งแปดท่านนะครับแล้วก็อีกส่วนงานหนึ่งก็คืออาสาจราจรสภ.พุทธมณฑลนะครับ ท่านประธานอสตรพุทธมณฑลมาด้วย
กำนันตำบลศาลายาครับ ครับ สวัสดีครับ ผมพันตำรวจโทเลอศักดิ์สุวรรณสุนทร รองผู้กำกับการป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรพุทธมณฑลครับ
สวัสดีครับ ผมภูธรสอนเสริมนะครับอดีตเคยเป็นหัวหน้ากลุ่มงานปฏิบัติการองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพนะครับ ก็จะดูแลเรื่องเกี่ยวกับทางด้านการจราจรแล้วก็ จะคอยประสาน
นะครับส่วนเรื่องที่รถมาจากทางคลองโยงนะครับแล้วเลี้ยวให้เลี้ยวซ้ายผ่านตลอดบริเวณหน้าสภ.เนี่ยก็จราจรเราเนี่ยเอาขอเป็นแบบนี้ได้ไหมครับก็คือในทุกวันตอนเช้าเนี่ยเราบริหารจัดการรถเนี่ยก็จะดูตามปริมาณรถตามจังหวะตามตามสถานการณ์นะครับก็จะใช้กลวยวางก็มาบีบให้ซ้ายผ่านตลอด นะครับ เอ่อทีนี้ จะต้องใช้ตลอด เวลาเลยหรือไม่เนี่ยผมว่า
ครับสวัสดีครับผมพันตำรวจเอกชุลพลมีชำนาญครับผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรพุทธมณฑลครับ
พี่จักรนะครับพี่จักรจากแขวง ทางหลวงชนบท นะครับนครปฐมซึ่งเป็น หน่วยงานหลักที่จะช่วยพวกเราในวันนี้เพิ่มเติมกับพวกเรานะครับก็มีท่านณัฐวุฒิหัวหน้าหมวดทางหลวงนะครับสี่เนี่ยจะมีแนวคิดยังไงไม่ให้รถติดตรงนั้น นะครับ ความเห็นหนึ่ง สอง สามตกผลึกแล้วผู้เกี่ยวข้องเอาไปทำผู้เกี่ยวข้องในเบื้องต้นก็คือนายอำเภอท่านผู้กำกับท่านแขวงนครปฐมแขวงสมุทรสาครแล้วก็เทศบาลตำบลส่วนราชการต้องเอาไปทำไปช่วยกัน นะครับรูปแบบที่สองเนี่ยตรงบริเวณแยกพุทธมณฑลท่านท่านอาจารย์เชิญครับท่านอาจารย์เจมส์เชิญครับคนนี้แหละครับที่ตรีโท ตรีธรรมศาสตร์โทญี่ปุ่นเอกญี่ปุ่น